ร้านว่าอวาเวอร์
อบาร์เบอร์ค่ะคุณตาเริ่มตัดผมชายมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบหกปีได้ถึงนายอำเภอก็เลยตัดให้
ในอำเภอนิคมคำสร้อยเราเนี่ยนะคะ
นายอำเภอนี่ก็
ได้ยินมาว่าเคยไปตัดให้ ทหารที่เป็นต่างชาติฝรั่งใช่ไหมคะ
ใช่
ที่มาอยู่บ่อภูหมู
อยู่ภูหมู
โอ
ตัด้เป็นค่าหัว
หัวละกี่บาทค่ะ
หัวละหนึ่งดอล
โอ้หมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะ ในวันที่อากาศดีๆแบบนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับคุณตาท่านหนึ่งนะคะ คุณตามีอาชีพเป็นช่างนะคะแต่จะเป็นช่างอะไรนั้นเรามาดูกันเลยค่ะตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านคุณตาแล้วนะคะแต่เอ๊ะ ไม่เห็นมีใครอยู่อ้าว มาถึงแล้วนี่ไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อคุณตา เป็นช่างตัดผมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้นี่คือคุณตาชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อนายนายอิน เจริญวงศ์
คุณตาอินเจริญวงศ์ค่ะ คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุแปดสิบปี
แปดสิบปีแล้วนะคะยังมีอาชีพตัดผมอยู่นะคะโอ้โหสุดยอดตัดผมชายอย่างเดียวนะคะ
ครับ
โอ้นี่คือบ้านร้านคุณตาเลย แต่ไม่มีชื่อร้านไม่มีไม่มีป้ายอะไรบอกเลยลูกค้ารู้ได้ยังไงว่าเป็นร้านตัดผมค่ะ อาศัยบอกต่อๆกันเหรอคะหรือว่ายังไง
อืม ครับ
โอ้แปดสิบปีแล้วนะคะ
แต่ก่อนมีอยู่ซื้อว่าซื้อซื้อร้านตัดผมมีอยู่แต่ก่อนน่ะ
แต่ก่อนกี่ปีมาแล้วคะ
แต่แล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีชื่อร้านว่ายังไงคะคุณตา
ชื่อร้านว่าอวาเวอร์
อบาร์เบอร์อ๋ออนี่คือย่อมาจากอินเนี่ยนะคะ
ครับ
อ๋อโอ้คุณตาก็ทันสมัยอยู่นะแล้วทำไมไม่มีไม่มีป้ายร้านแล้วคะตอนนี้ไปไหน
เอามา เดี๋ยวนี้ เลิกเสียภาษีแล้วตอนนี้
อ๋อเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษีนั่นเองนะคะคุณตาเริ่มตัดผมชายมาตั้งแต่ อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบหกปี
โอ้สิบหกปียังหนุ่มอยู่เลย ใครไปไปเรียนมาจากไหนคะเรียนจากโรงเรียนอะไรสมัยนั้นมีโรงเรียนไหมคะ
โรงเรียนเรียนจากโรงเรียน เอ่อ ยังก่อนนะครับเอิญโรงเรียน
เขาเรียกโรงเรียนอะไรตาอยู่อยู่ไหนจังหวัดอะไร
อยู่เรือนนกทา
อ๋อโรงเรียนที่เขาสอนตัดผมอยู่เลิงนกทา
อยู่เรือนนกทา
ตอนนี้เขายังสอนอยู่ไหม
เดี๋ยวนี้เขาเลิกแล้ว
พอมันหลายปีแล้วเนาะตาเนาะอ๋อตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะสิบ
หลายปีแล้ว สิบหกปี
สิบหกปี โอ้โห สิบหก ปี เรียนกี่เดือนคะถึงทำเป็น
เรียนสะ สามเดือน
เรียนสามเดือนก็คือตัดผมเปิดร้านได้เลย
เปิดร้านได้เลย
ก็ตัดมาเรื่อยๆ
ตัดมาเรื่อย
จนถึงอายุ แปดสิบ นะคะ
ๆจนอายุแปดสิบ
โอ้โห ตอนนี้ก็ยัง สายตรงสายตายังดีอยู่นะคะ
ยังดีอยู่
มองเห็นชัด ลูกค้าก็ยังให้ความไว้วางใจนะคะ อ่ะเรามาดูนี่คือตานี่มาแนะนำเก้าอี้ตัวนี้เลย
เอ่อ
นี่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  นี่เป็นเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งตัดผมนะคะ คุณตาเก้าอี้ตัวนี้มีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุสามสิบปีแล้ว
นี่เป็นเก้าอี้ตัวแรกเลยไหมตา
ไม่ตัวที่สอง
นี่เป็นเก้าอี้ตัวที่สองนะคะ ลูกค้านั่งมาแล้วหลายคนนะคะ นับได้ไหมคุณตา ลูกค้าที่ตัดมา กี่คนแล้วคะ
นับไม่ได้เลย
น่าจะเป็นพันแล้วเนาะ เก้าอี้ตัวนี้ซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อมาจากกรุงเทพ
อ่ะตานั่งเลย ตานั่งให้ดูหน่อย อ่ะนั่งเก้าอี้นี้เลยนั่งคุยกับคุณตา
ซื้อมาจากกรุงเทพลูกสาวซื้อมาให้จากกรุงเทพ
ซื้อมาจากกรุงเทพ อ๋อ ลูกสาวซื้อมาให้ ซื้อมาจากกรุงเทพ นั่งสบายเลย อ่ะแถวบ้านเราไม่มีขายเหรอคะ
บ้านเรามันก็มีขายอยู่แต่ ลูกลูกเขาอยู่กรุงเทพก็ซื้อฝากมาให้
อ๋อ น่าจะหลายตังค์นะสมัยนั้นกี่บาทเนาะจำได้ไหมคะ
สมัยนั้นมันตัวละ ห้าร้อยบาท
สมัยนั้นห้าร้อยบาท
โอ้
โอ้โห สมัยนี้คงจะเป็นหมื่นละมั้ง เพราะว่าดูจากวัสดุนะตา เหล็กหนังอะไรก็หนังอย่างดีนะคะ เออ ลูกค้านะ คุณตาอินค่ะ ตัดมาแล้วหลายราย มีตัดให้ให้ใครบ้างไหมคะ คนใหญ่คนโตในบ้านเรามีใครบ้างไหมคะ พอจะจำได้ไหมคะ
ตัดได้ถึงนายอำเภอก็ได้ตัดให้
ในอำเภอนิคมคำสร้อยเราเนี่ยนะคะ
นายอำเภอนิคมคำสร้อย
โอ้โห แต่จำชื่อไม่ได้เนาะ
จำชื่อไม่ได้
มันก็คงนานมาแล้วเนาะ ในอำเภอมี
นานมาแล้ว
เอ่อเด็กสุดตัดให้เด็กประมาณกี่ขวบคะ
เรียกเรียกเรียกเกิดเลย
แรกเกิดเลยก็ตัดได้ ถึงถึงแก่เลยแก่สุด แปดสิบ เจ็ดสิบ ก็ตัดมาแล้วนะ
ตัดมาแล้วไม่
โอ้ ตัดเฉพาะผู้ชายนะคะ
ไม่เรียกคนตัดเฉพาะผู้ชาย
ถ้ามีลูกค้าหญิงมาตัด ตัดให้ไหมคะ
ไม่ตัดครับ
ไม่ตัด อ๋อชายอย่างเดียวนะคะ
ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนมา
คุณตาราคาสมัยนั้น ได้ยินมาว่าเคยไปตัดให้ ทหาร ที่เป็นต่างชาติฝรั่ง ใช่ไหมคะ
ใช่
ที่มาอยู่บ่อภูหมู
อยู่ภูหมู
โอ้ สมัยนั้นฝรั่งเยอะเหรอคะ
ฝรั่งก็มี มีกองร้อยหนึ่ง
คือเขาให้เราไปตัด ยังไงยังไงตาเล่ามาดู
อ๋อให้เราไปตัด
มันเป็นแนวใดตา
เขาเขาตัดเป็นค่าหัว
หัวละกี่บาทค่ะ
หัวละหนึ่งดอล
โอ้ ตาได้ใช้เงินดอน
เขาจ่ายเงินเงินหนึ่งดอล
เอาเข้าไปแลกใส่บัดนี้
ค่าหัว ก็เรียกเรียกกับเขาแล้ว
เอาเข้าจ่ายเป็นเงินดอน อ๋อคือเราไปตัดให้เขาบนภูหมู
เขามาเรียก บนภูหมู
คือแต่ละเดือนเหรอ ให้ให้เรียกตาอินไปเลย
แต่ เขาเขาให้ไปวันพฤหัส ทุกวัน
อ๋อ ทุกวันพฤหัสจะให้จะให้เราเนี่ยไปตัดผมให้
ทุกวันพฤหัส เราไปตัดผมให้
โอ้โห ฝรั่งเยอะมาก โอ้ รายได้ดี จนมาถึงสมัยนี้ก็ตัดให้ทุกทุกคนเลยข้าราชการทหารตำรวจตัดหมด
ตัดหมด
คุณครู นักเรียนตัดหมดเลย
คุณครูนักเรียนตัดหมดเลย
จนสมัยนี้ เด็กคิดหัวละกี่บาทคะ
หัวละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเอง ผู้ใหญ่ละคะ
ผู้ใหญ่สี่สิบบาท
ผู้ใหญ่สี่สิบบาท โอ้โห นี่ราคาถูกมากนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่อยู่ในในเมืองเนาะราคานี้ก็น่าจะจะพอดี
เออเรา เรา เราอยู่ชุมชนเล็กๆ
ชุมชนเล็กๆ เอาราคาแค่นี้พออยู่ได้ แล้วก็มันอีกอย่างเป็นอาชีพเสริมของคุณตานะคะ โอ้แปดสิบปีแล้วยังสามารถตัดผมได้อยู่ คุณตาจะตัดไปอีกนานไหมถึงไหน
เอาจนกว่า สายตาไม่ให้
<laughs> จนกว่าจะมองไม่เห็น
จะมองไม่เห็น
อ๋อ จนกว่าจะมองไม่เห็น ตัดไปเรื่อยๆนะคะ
ไปเรื่อยๆ
อ๋อ เป็นอาชีพเสริมนะคะ วันว่าง วันว่างจากนั่งเล่นนอนเล่น ลูกค้ามาก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ
เออ
อ่า นี่ไม้นี่คืออะไรคะคุณตา
ไม้นี่ให้เด็กนั่งเด็กที่คนโตมันโตไม่สูงมันนั่ง
อ๋อเก้าอี้เสริมนั่นเอง
แล้วนั่ง แต่ที่เสริม
อ๋อ ทำยังไงคะ
ทำอย่างนี้ครับ
ไหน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  อ๋อ เด็กก็นั่งตรงนี้
ครับ
วันมันเราจะได้ตัดแบบถนัด
ตัดตลาด
โอ้โห เป็นภูมิปัญญาที่สุดยอดเลยค่ะ แหม สมัยนี้ไม่มีนะคะ เก้าอี้แบบนี้ไม่มีนะจ๊ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว วันนี้ลูกค้ามาพอดีเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ทราบอยู่บ้านอยู่ไสค่ะ
บ้านอยู่บ้านหนองแวงครับ
หนองแวงน้อย
ครับ
อำเภอนิคมคำสร้อยแล้วนี่เนาะ ตำบลโชคชัยโอ้เป็นลูกค้าประจำบอกค่ะ
ครับ ครับ
มาตัดทุกเดือนเลยเนาะ
ครับครับ
โอ้ ฝีมือคุณตาอินเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ หล่อเลยเนาะ
<laughs> ครับ
เราต้องบอกไหมคะว่าเอาทรงอะไร ทรง เอ่อ มิตรชัยบัญชา สอนราม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออบอกได้สั่งได้คุณตาทำให้ได้
โอ้โห ได้ทุกทรงเลยทุกแนว โอ้โห
ครับ
เยี่ยมเลย แสดงว่ามาอุดหนุนหลายครั้งแล้วนะคะ
ครับ
อยู่บ้านหนองแวงน้อยเรานี่เองนะคะ
เออ
อ๋อ คุณตาฝีมือเยี่ยมเลยเนาะ
เออ
มั่นใจนะคะ แล้วก็บอกต่อไหมคะว่ามาตัดผมร้านนี้นะ
ครับ
บอกต่อนะคะ
เออมาเลยคุณตาตัดให้
อ๋อ ค่ะ
สวยหมดทุกคนเลย
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ คุณตา ท้ายนี้จะฝากอะไรถึง เอ่อ ลูกค้าหรือถึงคนที่กำลังดูช่องหมอเก่ง Channel อยู่คะว่าอาชีพนี้เป็นยังไงบ้าง ดียังไง ทำยังไงเราถึงยืนหยัดมาถึง อ่า อยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คือว่าเราอาชีพของเราเอาเป็นอาชีพที่ดีที่สุดและและยุติธรรมต่ออาชีพที่สุด เออแล้ว
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ราคายุติธรรมด้วยนะตา
ราคายุติธรรม
อ๋อ
เราเราไม่ได้หนีไปไหนเราอยู่บ้านประจำ
ฝีมือเราก็ดี
ทีนี้เราก็ดีลูกค้าก็ติดใจ
ค่ะ ขอบคุณคุณตามากนะคะ วันนี้สละเวลามาพูดคุยกับเรานะคะ คุณตาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตาอินเจริญวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ